สวัสดีครับ ผมรังสีแสงแทงตานะครับ วันนี้จะมาประกอบเครื่องสักง่ายๆนะครับ อันนี้ผมไปซื้อมาจากประเทศจีนนะครับ Lazada สองอาทิตย์กว่าจะได้นะครับ ที่มันให้มาก็มีเนี่ยตัวเหยียบนะครับ ไอ้นี่ก็เนี่ยแต่ตัวนี้พิเศษนะครับ หารูยากเหลือเกิน แต่ก่อนผมเคยสักของยี่ห้ออื่น สามร้อยกว่าบาทนี่ซื้อมาห้าร้อยกว่าบาท เนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้เนี่ย รูแล้วข้างบนรูอีกรูหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย เกี่ยวให้ได้กันเนี่ยผมก็ถอดเอ่อถอดออกก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะพวกเครื่องสักอยู่นี้หน้าตามันเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนี่แหละครับ ที่มันให้มาก็มีพวกนี้นะที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็จะมีหมึกมานะครับหมึก มีหมึกมาแล้วอุปกรณ์ข้างใน ก็จะมีหกเหลี่ยม มีพวกปลั๊กไฟยา ยางรัดนะครับ แล้วก็มีหัวอันเนี้ย มาให้อันหนึ่ง แล้วก็เข็ม ก็มีหลายแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบหัวเดียวบ้างสองหัวสามหัวสี่หัวบ้าง นี่คือผมเลือกใช้หัวนี้นะครับ ถอดนี่ก็ถอดออกจากอย่างนี้เอานี่มาใส่เฉยๆนะครับ ประกอบพวกนี้ให้ได้ก่อนก็ได้ครับพวกนี้ จับมามันจะให้มา แล้วก็แค่ถอดออกเอาหกเหลี่ยมมันที่มันแถมมานี่แหละ อืม อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยพวกนี้มัน มันยืดได้หดได้ทั้งนั้นแหละครับ เราก็จะดูว่าเราจะ ให้มันยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็รัดไว้นี่ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ ถอดออกอย่างนี้ นี่ก็ยืดได้หดได้เหมือนกัน เอาแบบบ้านๆลูกทุ่งไปเลยครับประกอบ แล้วก็ยังไม่ต้องแน่นเท่าไหร่นะจะดูว่าเอาเข็มออกมาเท่าไหร่ เมื่อเราได้แล้วปุ๊บ เราก็ใส่เข็มไปเลยครับ จะมาดูว่าความยาวเราจะเอาความยาวประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันก็จะถอดออกได้เนี่ย ทีแรก ผมไปซื้อมา <laughs> ผมใส่ไม่เป็นนะ ตัวนี้เกือบขาดแต่เป็นยี่ห้ออื่นนะ ผมไปเซิร์ชดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยได้บอกในตัวนี้เกือบขาดเพราะผมเล่นอย่างนี้เลย ตึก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 มันเกือบขาด อืมไม่รู้แล้วเราต้องใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน แล้วประกอบ เอาตัวนี้ ใส่นี้ก่อนก็ได้ครับ เนี่ย ใส่ยังไงก็ได้เพราะถ้ามันใส่ได้ ดัดไว้ก่อนก็ได้ เอาความยาวประมาณนี้ นี่ก็หันเอา มันแน่นแล้วก็ มาดูเข็มกัน ว่าเข็มมันออกเท่าไหร่ สังเกตดูตัวนี้ฮะเนี่ยมันจะชนมันก็จะ เนี่ยหัวเข็มยังไม่ออกมาเลยก็แปลว่า เราต้อง ปรับแต่งตามธรรมดาเนี่ย เนี่ยเข็มประมาณนี้ก็แล้วกันของสำหรับผมนะ อยู่ เด้งเข้าไปอีก เข็มออกมาประมาณนี้ก็แล้วกัน ขยับข้างบนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่เราจะขยับเอา กด รัดก่อนดีกว่า เข็มติดมากก็หมึกก็จะเลอะครับ ดูปึ๊บ น่าจะประมาณนี้แหละ สักไม่ลึกก็สีไม่ค่อยติดนะครับ อยู่ที่สีด้วยนั่นแหละ ประมาณได้อยู่สามมิล หรือเปล่าไม่รู้วัดด้วยสายตาเละๆจะรัดให้มันแน่นเลยฮะ เนี่ยตัวนี้สำคัญมันคลายออกได้นะเนี่ยตัวนี้ มันใช้ระบบอะไรก็ไม่รู้ อืมเนี่ยเราก็รัดยางตรงนี้ไม่ให้มัน ให้เข็มมันวิ่งดีขึ้นนะ ดึงไม่ให้มันหลุดจากตรงนี้ด้วย เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ที่เหลือเมื่อเพื่อความแน่นอนเราก็รัด เราเอาประมาณนี้เราก็รัดเลยครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แล้วก็เอา มาคล้องเลยครับตรงนี้ ทีแรกผมก็หารูไม่เจอต้องไปดูคลิปคนอื่นเขาถึงหาเจอ อืม อันนี้ตัวเร่งเฉยๆนะตัวเร่งว่าจะเอาแรงเร็วยังไง นี่ก็มีที่ชาร์จเอาลืมแล้ว อันนี้ตัวออก สีเสียบอยู่ข้างหลัง ไฟ ดี ซี บวกลบถ้าเกิดไม่ติดก็แปลว่าเราประกอบผิด ถ้าเกิดว่าติดก็ประกอบถูกแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ไฟ โอเค ต่อมาผมจะสักให้ดูเลยนะครับ สักของผมลูกทุ่งมาก ผมไม่ชอบอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ จินตนาการได้ยังไงสักอย่างนั้นเลยฮะ เดี๋ยวขอวาง อุปกรณ์พวกนี้ไว้ข้างล่างเลยนะ ตัวนี้ใช้ขาเหยียบเอา พวกเข็มนี้เราไม่ได้ใช้ ผมซื้อซื้อมาครั้งแรก ลายพวกนี้ผมสักเอาเองนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง อยู่ที่หมึกแล้วก็ ความลึก สักไม่ลึกก็ไม่ค่อยติดนะครับ พวกนี้เดี๋ยวผมก็จะเติมตัวไหนที่ไม่ค่อยติดผมก็จะเติม อย่างเช่น เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยติดก็จะเติมเอา พวกนี้กว่าจะติดสักสามรอบสักเอง ไม่ได้ดูใครมาเลยนะครับ เล่นอยากสักก็สักเลยนะครับ อันนี้ผมเขียนล่างไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะสัก ประมาณนี้ เนี่ยจะสักยันนี้แหละ ประมาณนี้นะครับ สักเติมให้มันเต็มเฉยๆนะที่มันว่างอยู่ เติมหมึกก็ไม่ต้องเยอะ ตามหลักต้องมีน้ำมันมะกอกนะ ใส่นิดนึงที่สักมานะ คนอื่นเขาสักยังไงไม่รู้ แต่นี่น้ำมันมะกอกไม่มี หมึกก็ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณนี้ก็พอแล้ว ไม่พอก็เติมหมึกได้นะ ให้จะสัก โอ้ย ขาก็ไปเหยียบเนาะ เดี๋ยวจะสักเลยนะฮะ <laughs> ตื่นเต้น สักก็กดลงไปเลยนะ ต้องใจเด็ดนะครับ ถึงจะสักได้ ผมลืมสำลี กดเข็มไม่มิดนะ งั้นเราก็ต้องทนเจ็บสักหลายรอบอะ ใช้น้ำเกลือ ดูว่าสักติดไหมเมื่อกี้ ติดมากระจิงหนึ่ง เอาอะไรสักทับ แต่ก่อนผมใช้ระบบมือนะไม่เคยใช้เท้าเลย สักเองก็ลำบากมองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยไม่เป็นไรมือเราเอง หมึกของจีนไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยแต่งเอาฮะ อย่าเพิ่งตกใจฮะ หมึกติดหรือเปล่าเนี่ย ตัวไม่ออกเลยนะครับ แบบนี้ไม่ได้การนะต้อง มองตัวหนังสือไม่ชัดฮะ ต้องเพิ่ม ความยาวเข็มนะครับ โอ้เครื่องรุ่นนี้ไม่ดีเลย โอ้เครื่องร้อน โอ้โห สู้ไอ้สามสิบไอ้สามร้อยบาทไม่ได้เลย สักก็ไม่น่าจะเสร็จด้วยนะครับเนี่ย ผมก็ลองผิดลองถูกจนมาได้ประมาณนี้แหละครับ แต่ไม่ติดหรอกมั้งนี่ ลอกออกอีกครับ เติมหมึกอีกไปเรื่อยๆ อันนี้หัดสักเองนะครับ กล้าๆกลัวๆกลัวเจ็บ มาก็ ซื้อเครื่องสักมาใหม่ด้วย ไม่เคยใช้เท้าเหยียบด้วยก็ได้ประมาณนี้ก็เอาครับ สักเอาเอง ไม่ติดยังไงเดี๋ยวซ้ำครับ ไม่กลัวเท่าไหร่สั่นสู้ครับ อาจจะตัวหนังสือใหญ่เล็กก็ไม่เป็นไร มือเราเอง สักอีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ไม่รู้จะติดได้สักกี่เดือนกี่วันนะครับ ผ่านมาสามเดือนถ้าเกิดมันไม่ติดก็ เล่นใหม่ครับ ไม่ยากครับ แต่สักซ้ำหลายรอบมันก็จะแตกนะครับ ก็ยังดีกว่าสีไม่ติดนะครับ สักเองก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เส้นไม่ค่อยคมนะครับ เส้นแตก อ่ะไม่มีบงมีแบบนะครับ สีก็ลองใหม่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า เครื่องก็ ซื้อมาใหม่ไม่เคยใช้ด้วยเครื่องแบบนี้ใช้เท้าเหยียบเอา ได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ